ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชิชยา วัฒนานนทนานนะคะ เจ้าของแบรนด์ Charisny ค่ะ วันนี้นะคะ กี้มีเคล็ดลับดีๆ เลิศๆนะคะ มาตอบคำถามให้สาวๆ ที่อยากจะรู้ในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ คือสาวๆ บอกว่าคุณกี้คะทำไมเดี๋ยวนี้เวลาไปซื้อผลิตภัณฑ์ใช้เนี่ย มักจะเจอครีมที่แบบว่าเจอตอนแรกอะขาวเลย สวยเลยใสเลยภายใน 3 วันนะคะ กี้จะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยค่ะ มีสารประกอบที่ทำให้เราเนี่ยมีอาการเร่งขาวไหม บางคนก็บอกว่าคุณกี้ หนูดูไม่เป็นหนูควรจะ ดูยังไงดี ก็คือมีการ test ง่ายๆนะคะ คือถ้าเราอยากรู้ว่าเราแพ้ไหมนะคะ ให้ test ที่ข้อพับของเราก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีอาการแพ้ที่ข้อพับหรือมีอาการคันหรือขึ้นแดงๆเนี่ย นั่นหมายความว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์นั้นไม่ได้ แต่ว่าการตรวจสอบที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือ การดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์ มาตรฐานในการรองรับว่าผลิตภัณฑ์อันนั้นเนี่ยปลอดภัยจริงหรือเปล่าก็คือจะให้ดูในเรื่องของอย.นะคะอย.เนี่ยคือตามหลักแล้วอ่ะมันต้องติดอยู่ข้างกล่องนะคะ แล้วก็ข้างบรรจุภัณฑ์ที่เราซื้อไปนะคะ เพื่อการันตีว่าโอเคนะเนี่ยมีอย.แล้วเราก็สามารถตรวจได้นะคะ โดยการเอาเลขอย.นั้นเนี่ยไปตรวจนะคะหาข้อมูลใน Google ก็ได้ว่าตรวจเลขอย.เนี่ยตรวจยังไงนะคะ ก็สามารถดูได้เลยว่าผลิตภัณฑ์นี้ปลอดภัย แต่ว่า ในการใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยบางคนก็คือไม่ได้ละเอียดในเรื่องของการ ไปเช็คในเรื่องของอย.ขนาดนั้นทีนี้เนี่ยเราต้องดูค่ะว่าถ้าผลิตภัณฑ์ไหนที่มันทำให้เราขาวได้ภายใน 5 วันหรือ 7 วันอะผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของสารประกอบเร่งขาวอยู่ค่อนข้างรุนแรง เพราะว่าการที่ผิวเราขาวจากภายนอกเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าผิวเราขาวและสุขภาพดีมาจากภายในนะคะ เพราะว่าการที่ผิวเราขาวจากข้างนอกเนี่ยมันก็คือการผลัดเซลล์ผิวเราออกไปนะคะ ซึ่งมันจะทำร้ายเราในอนาคตนะคะ ปัจจัยที่จะทำให้เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างในอนาคตก็คือ1นะคะ เราจะมีอาการหน้าบาง จะแพ้ง่ายขึ้นผดง่ายคันง่ายนะคะ แล้วก็มีอาการแพ้เห่อะอาจจะถึงในระดับของ แพ้คือเราใช้ครีมอะไรเราไม่สามารถรับครีมใหม่ๆได้เลย เพราะว่าหน้าเราเนี่ยมีอาการบางค่อนข้างรุนแรง ซึ่งผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันเป็นกลุ่ม whitening เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้กับคนที่มีอาการแพ้เลยนะคะ ทีนี้ก็คือกี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยว่า ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหน้าของเราจริงๆเนี่ยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้ขาวได้ในช่วงแรก แต่ว่าสิ่งที่เรารู้คือผิวเราอ่ะมันจะชุ่มชื้นนะคะ ผิวเรามันจะมีความอิ่มน้ำสุขภาพดีรอยหลุมรอยตีนกาทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันจะตื้นขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะมีความกระชับมากขึ้น อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ดีกับสุขภาพผิวจริงๆ ก็คือเป็นการบำรุงมาจากภายใน แต่บางคนบอกว่า ทำยังไงดีล่ะครีมอ่ะมันไม่ทันใจอ่ะคือเราอยากขาว แต่กี้จะบอกว่าผิวหน้าของคนเอเชียเนี่ยมันไม่มีวันขาวไปกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าผิวหน้าผิวตัวเราอะสี balance กันนั่นหมายความว่าผิวเราสุขภาพดีจริง แต่ถ้าครีมไหนเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะ ที่ใช้แล้วหน้าเราสีหนึ่งแล้วตัวเราสีหนึ่งอะหน้าขาวกว่าคอและหน้าขาวกว่าตัวนั่นหมายความว่าคุณกำลังใช้ครีมที่ทำลายเซลล์ผิวหน้าอยู่นะคะ เพราะว่าการที่สีหน้ากับสีตัวของเราไม่ balance กัน นั่นหมายความว่าผิวหน้าของเราเนี่ยโดนถูกทำลายไปแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่วันนี้แต่ว่าวันไหนก็ตามแต่ที่เราหยุดใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ยังไงนะคะเอฟเฟกต์มันจะกลับมาแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่กี้เอามาฝากสาวๆ CHARISNY ทุกคนนะคะ แล้วก็ ใครอยากตรวจสภาพผิวหน้า หรือว่าอยากปรึกษาผิวหน้านะคะ ก็สามารถ add Line นะคะ หรือว่าโทรมาหากี้ได้ที่ www.charisny.com ค่ะ